ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นวันที่เรานั้นมาเข้าเฝ้าพระศาสดาในสถานที่ตรงนี้นะคะ ถ้ามองขึ้นไปเราจะเห็นยอดพระเจดีย์ค่ะ นั้นคือสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์นั้นมาตรัสรู้นะคะ เป็นสถานที่จำลองค่ะ ในการเสด็จ มาณถิ่นนี้ หรือในการเสด็จมาเพื่อการตรัสรู้นั้น ทุกย่างก้าวของพระองค์ต้องเดินแล้วเดินเล่าในฐานะของความเป็นมนุษย์ด้วยพระบาทคู่ค่ะ เราก็เลยมาศึกษาในเรื่องของเห็นเห็นใช่ไหมคะเนี่ยเป็นพระบาทคู่ เป็นพระบาทจำลองที่พระองค์ทรงเสด็จมาถึง ยี่สิบ อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปโดยพิสดารหรือสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปโดย ย่อนะเจ้านะคะ หรือเจ้าคะ